ผมโดนผมโดนแมงป่องต่อย
โอ้ยผมโดนแตนตอด
<chuckles> <chuckles> โอ๊ย ผมโดนอะไรต่อดีวะ
เฮ้ยคุณแชร์ไงอ่ะคุณบอกผมดิ
อยากรู้ไหมอะ
อุ้ย
โอนมาให้ผม ห้าสิบ วอ
อุ้ยอ้าวอะไรคือโหลดเสร็จแล้วโหลดใหม่อีกรอบวะงง
ในในป่านี้ ในป่านี้ยังต้องใช้ True Wallet กันอีกเหรอครับ
คือยังไง
เวลาผมอยากได้นะผมต้องสแกนจ่ายนะมาแล้วไอ้เนี่ยผมเจอ
ใครอยากใครอยากได้คำแนะนำให้ผมห้าสิบวอ
อะไรอ่ะผมเจอเจอคุณเซฟพอดีเลย
เฮ้ยนี่ไงเรารวมกันละ
อยู่ข้างหลัง รวมกันเราอยู่ไหนหายไปไหนหนึ่งอ่ะ
อุ้ย
ตายแล้วครับ
<laughs>
แมงป่องกัด ผมจะตายแล้วทุกคน <chuckles>
เดี๋ยวผมก่อนผมหิวน้ำ
ตายครับไม่ตายครับ
ผมต้องการ
งูยงูกัดงูกัดเด้นี่
อุ้ยปู นั่นคือปู
ลองลองลองงูงูกัดนะครับ
อย่างใหญ่ยิ่งปู
ผมมีหอกนะถ้าจะล่าสัตว์อ่ะ
นี่นี่ผมเจอปู มานี่
เดี๋ยวนะกินสดเลยเหรอ
รสชาติอันดีเยี่ยม
มันจะล่อเราไปกินนะครับพี่
เออปูมันอาจจะแบบดักเราอ่ะแล้วพอไปถึงจุดมันก็จะแฮ่
คุณเทพ อันนี้อันนี้อะไรกบ
กินดักแด้ไหม
กบ คุณเทพ
อุ้ยปลาดิบจริงกินไงเนี่ย
ผมยังไม่เจอหินเลยอ่ะ
เออ
กินถึงกูตายเลย
ตาย คุณเทพ
เฮ้ย
กบตาย
เออ เนี่ยผมหาพยายามหาตรง
กบตายไม่นะ
วิมันเป็นกบพิษไหมอ่ะอย่าแตะนะตาย
ผมเจอแล้ว
กบพิษ
นะกลายเป็นกุ้งแน่
ผมเจอพวกคุณแล้ว
<chuckles>
มาตรงนี้ครับผมว่าทำเลตรงนี้มันพอได้อยู่นะต้องบอกว่าเดี๋ยวจะมาตั้งแคมป์ไฟกันตรงนี้นะแต่ก่อน
ไม่ไม่เอาครับ
โอเค
อื่นผมต้องเอาหินมาก่อน
เราเริ่มตรงนี้เหรอตรงนี้เหรอ
ตรงนี้แหละครับมันดูลานดี
ใช่ครับ
เริ่มสร้างสิ่งปฏิกูลเราตรงนี้ไปเอาไอ้นี่มาจากไหนอะกิ่งไม้อะไรเงี้ยผมเป็นเด็ดมาได้เลยเหรอ
อ๋อ
ได้ได้เลยครับมัน
เด็ดเลยครับเด็ดเลยครับ
มันอยู่ตรงพื้นครับ
ไปเดี๋ยวผมไปได้ผมไปได้เราต้องหาหินช่วยเขาด้วยครับหาหิน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกบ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  อย่าพึ่ง
เฮ้ยเฮ้ย
นี่หินไงนี่หินนี่หิน
เฮ้ย ใครเป็นไรอะ?
ผมเจอ
ผมได้กบแล้วผมได้กบ
สเนกิเนกคุณดูตรงยอดซ่องหินดิคุณเซฟซ่องหินไหนเห็นไหม
อ่ะ
ไหนอ๋อสเน็กจริงด้วยไหมมันคุยยังไงอ่ะมันคุยยังไง
ผมหน้าผมหน้ามืด
ลองเข้าไปทุบดูดิมันอาจจะสามารถทำได้ก็ได้
อ้าวทำไมตะ
คว้างแรงมาก
เฮ้ย
รอผมฟื้นก่อน
ทำไมตะหลับอะ
เออ
รอผมฟื้นก่อนผมหิวน้ำ
แรงมาก
เอาไงแล้วเออว้าวเชิญ
อืม อ๋อ
เป็นไรกันวะ สองคนนั้น
แล้วผมไม่เจอไม้เลยวะอะไรคือสิ่งที่เก็บได้วะเนี่ย
เฮ้ยผมขาดน้ำอ่ะผมขาดน้ำ
นี่นี่ไงครับ อ้าว น้ำตรงนี้ครับ น้ำ น้ำตรงนี้ครับ กินเลย ๆ
ผมต้องนอนแล้ววะ
ไหนฮะไหนฮะ
นี่ไง
อุ้ยหินหินใหญ่
เฮ้ยมันกินไม่ได้มันกินไม่ได้ฮะ
กินได้เหรอ ต้มก่อน
มันสกปรกครับ
ผมกินแล้วครับ
เหมือน
<laughs> เอากินด้วยแล้วกันกัน
รสชาติที่ดีเยี่ยมมีเตรียมตัวท้องเสียแน่นอน
โอ้ยโอ้ยอร่อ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 ยโอ้ยแสบแสบแสบคักแสบแน่
อย่างกับน้ำสิงห์ครับอร่อยมาก
มาตัดไม้ตัดไม้ตัดไม้
ผมตัดอยู่ช่วยช่วยผมตัด
อืม
แล้วเราไป
ด้วย
มาตัด
เอาขวานมาจากไหนอะผมอยากรู้ว่า
ครับครับครับ เอ้ยนี่ไงเอาไม้สิครับเนี่ยเอาไปทำขวานไหม
ผมทำอะไรไม่เป็นเลยแต่ผมเดินผมเดินเล่นอย่างเดียวตอนนี้
เดี๋ยว เอาไปขวานมา
นี่นี่ครับนี่
เอาไปทำขวานมาเฮ้ยคุณหยิบไม้อะไรก็ได้ฮะมันซุงไปเลย
คุณถืออะไรอ่ะคุณ
ถืออะไรถ่ายซุงเออถืออะไรสึงมา
โอ๊ย
ผมเห็นคุณถืออะไรไม่รู้ที่มันว่างเปล่ามันไม่มีอะไรอยู่เลยแล้วกิ่งกิ่งไม้เราไปหาจากไหนอ่ะมัน drop ที่พื้นเหรอหรืออะไร
มัน
ใช่ครับดับที่พื้น
มัน มันทุบได้นะครับ เนี่ยผมทุบแล้วมันได้ไม้เล็ก ๆ อะ
อ่ะเดี๋ยวผมทุบให้ก็ได้
อันนี้มันอาวุธเมื่อกี้นี่นี่หว่าเนี่ยเนี่ยทำไม
ใช่ ๆ ผมฟ้า นี่ ๆ อันนี้ทุบได้ไหม นี่ ๆ ทุบได้อยู่ครับ
อ๋อ
หา
อ้าว
เอา
อ้าว
ช่วยด้วยช่วยด้วย
สลบไปอีกคน
ช่วยผมด้วย
เจอเลยเจอเลยเจอเลยโอเคเฮ้ยผมจะหลับแล้วอ่ะทุกคนผมจะหลับ
ไหนวะ ใส่คืออาวุธวะเนี่ยผมไม่เจออะไรเลยวะ
<chuckles>
มันไม่ขึ้นอะไรให้ผมเลย
อ้าวทำไมทุกคนดำครับ
ทำไมมันเป็นแต่คนง่วง
เห็ดรักษาปรสิตครับทุกคน ทุกคนเราสามารถดื่มน้ำเท่าไรก็ได้นะครับ
ผลไม้ไม่ทราบชื่อใครนะ
โอ้ยหิว
กินได้ ๆ ๆ ผมลองแล้วทุกคน
กินได้เหรอะ มันเขียนดอกยาสูบไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ ๆ
ลองกินดูสิครับลองกินดูเลยฮะ
คุณได้ลองหันไปมองหน่อย
ตื่นตื่นตื่น
อันนี้คืออะไรอ่ะผลไม้ไม่ทราบชื่อคือรสชาติที่ดีเยี่ยมอ่ะผมลองดิ
กินเลยครับกินเลยกินเลยไปเราไปตามหาของดีกว่าครับเรานอนหลับมาหลายวันละ
คือมันยังไม่ได้ทำอะไรผมว่าง่วงกันไหมอากาศมันดี
มันเหนื่อยง่ายจังวะผมว่าเป็นไข้ป่าแน่เลยฮะ
ไม่ใช่ว่าในน้ำมันมีปิรันย่านะครับ
ผมว่ายน้ำ
ไม่น่ามีมั้ง
ไม่ ไม่เจอนะครับ
มีกระเบน
มันจอน่าจะโดนแล้ว
เฮ้ยหอยทากยักษ์สนใจซุปหอยทากไหมแต่กิ่งไม้ผมไม่มีเชือก
ไม้ไผ่นี่ทำอะไรได้ปะ เอ้า
แต่ไม้แล้วหลับอีกแล้ว
สวยแล้ว
ผมในสว่านมือ
เดี๋ยว ชิบหายแล้ว
เนี่ยสว่านมือครับ
อะไรแถว
เดี๋ยวคนป่าคุณคุณเห็นคนป่าไหมอ่ะ
ไม่เห็น
ไม่เห็น ไม่เห็นใครเลยนะครับ
ทำสิ
โอ้ย
เฮ้ย
หมุนครับหมุน
อะไรอะ
มันทำยังมันทำยังไงวะ
<unintelligible>
วางรังนกเส้นใยหรืออะไรบางอย่างลงไป
ใบไม้แห้งใบไม้แห้ง
อ๋อ ใบไม้ใบไม้ใบไม้อยู่ไหนใบไม้คอยไม้หน่อย
ใบไม้แห้งผมไม่มีผมไม่มีอ่ะมีไหมมีมีใครมีใบไม้ไหม
คอยไม้หน่อยคอยไม้หน่อยคุณจอมีไหม
ไม่มีครับ ไม่มีใบไม้แห้งเลยอะ
โอ้ยจบแล้ว
แน่เหนื่อยตายแล้ว
น่าสนใจมากคือเป็นแก๊งที่น่าตายแต่วันแรกสุดเลยว่ะผม
ต้องงมที่พื้น
<chuckles>
ว่าผมรู้สึกเหมือนผมจะมีผื่นคันแล้วอ่ะ
เอ้ยหลอนหลอนผมล้มหลอนแล้ว
เฮ้ย ๆ ผมหลอนแล้ว ผมอยากฆ่าทุกคน
เฮ้ยเฮ้ย
<chuckles> ไม่ใช่ผมผมผม
ตกใจผมตกใจ
เฮ้ย ๆ ๆ เฮ้ย
หยี
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ย
อุ้ยอะไรวะ
เครียดหนักแล้ว
อะไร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 อ่ะ
เอ้ยเอ้ยอะไรอะ
ผมเครียดหนัก
ผมเครียดเหมือนกันผมเครียดแล้วผมเครียดมากเลย
เฮ้ยพวกกูแม่งตายตายแล้วเกิดใหม่แล้วจะดีกว่า
<chuckles>
แต่แล้วเราจะได้ไฟแล้ว
เนี่ยผมปั่นแล้ว ผมปั่นแล้วทุกคน
เฮ้ยอะ
มาแล้ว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 
มาว่ะ เฮ้ยวิวัฒนาการ วิวัฒนาการเฮ้ยเอาเลยต่อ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  เออ
เออ
ผมทำนี่ได้ด้วยวะ ดูดิ
ทำอะไรครับ
ดูดินะ เตรียมอึ้งได้เลย
เย้ครบไฟ
ก้าวกีฬาเหรอ
วิ่งดักแด้ได้ด้วยครับ ผมวิ่งดักแด้แล้วครับทุกคน ดักแด้ต้องเป็นของผม
กินทำ
ดักแด้ต้องเป็นของผม เฮ้ย
อุ้ยคุณเป็นไรอ่ะ คุณเป็นไรอ่ะ
เฮ้ย
คุณเป็นไรอ่ะ
ตักน้ำยังไงวะเนี่ย จะจะถือกะลามะพร้าว
ไม่นะเขาเป็นบ้าไปแล้ว
ได้น้ำแหละที่เหลือเราต้องหาปลาเราต้องหาอาหารอย่าลืมเอาปิงออกเนี่ยนะฮะ
อัปเดต หาอัปเดต
ออกไงอ่ะ
กดตัวเองครับแล้วกดตรวจสอบ
โอ้ นี่ไง ปิงดูดผม
ดูดยังไง
นกแก้วมันตายอ่ะคุณ
อืม อืม อุ๊ย
ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ
อืม <chuckles>
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเหนือจะไหม้แล้ว
เฮ้ย เนื้อจะไหม้แล้วเหรอครับ?
ไปกินได้ก็ได้ โอ้ย
ผมเอาออกแล้วผมเอาออกแล้ว
เอา
ผมขอแซบด้วยหน่อยสิ
โอ้โอแซบเลย
เอ่อ กิน
เห็นไหมคุณไม่ให้ซกเล็กเขาอ่ะเขาตายเลยนะ
<chuckles>
อยู่ที่พื้นอยู่ที่พื้น
คุณบูมคุณต้องเอาปิงออกก่อนนะคุณปิงอยู่ตัว
โหมันกำลังเสียบนัวเลยอะ
ผมกำลังเสียบแปงป่องอยู่เนี่ย
ใคร ใครก็ได้ช่วย ช่วยผมที อย่า อย่าเพิ่งแซ่บแมงป่องได้ไหม
<laughs> อยู่ไหนอยู่ไหนไหนคุณอยู่ไหน
ผมเห็นทุกคนแซ่บนัวกับเนื้อ เนื้อนก ผมกำลังจะไปกินเนื้อนก
<laughs> เฮ้ยเมื่อกี้มันขึ้นอยู่นะเอานี่ไงช่วยเหลือได้ละ
ฝรั่งเขาไม่ชอบรถด่วนกันกินไปแล้วบอก disgusting
แบบอิ่วอะ
ดักแด้แบบอย่างอ้วน
อร่อยจะตาย
ไม่ชอบได้ไงกัน
ผมเห็นใครไม่รู้อะ
กูไม่ชอบปิรันย่าใช่นี่คืออย่างแรกเลยยา
เราเคยได้ยินบ่อยๆว่าพวกปิรันย่าคือมันเนี่ยมันดุร้าย
แล้วมันดูดลายไหม
ลองลองลงมาในบ่อน้ำดูเนี่ยที่ดีนะ
เนี่ยครับคุณจรเอาเอาซุงมาวางไว้ตรงนี้แต่ว่าก่อนอื่นต้อง
คุณจอนกำลังหลอนครับตอนนี้
อย่าเพิ่งหลอนเราต้องรอดไปด้วยกัน
เดี๋ยวผมเซ็งกันผมหาไอ้นี่ไม่
มันมาอีกแล้ว มันมาล่าผมแล้วครับ มันมาล่าผมแล้วครับทุกคน
อย่านะถ้าตายแล้วทุกคนจะสุขภาพถอยกันหมดเลยอะ
<chuckles> ผมพยายามอะไรอยู่นะ ผมก็ไม่อยากตายนะครับ
คอยคอยคอยดูสุดชีวิตที่คอยสิทำได้แล้ว
เร็ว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  หา หาของดีๆให้คุณจรกินเร็ว
แต่ตอนนี้เหมือนคอยเห็นเส้นทางแห่งเทพเจ้า
หน้าผมกำลังขาว ผมเห็นทุกอย่างเป็นสี ภาพขาวดำ
อะไรอะ
เฮ้ย คุณเซฟ ที่ผมขอ
เอา
<chuckles>
<laughs> เสียบเลย
<laughs> อย่า อย่าขโมยเนื้อ เนื้อผมได้ไหม ผมขอนะเนื้อนี้นะ นะ ๆ ๆ อย่านะอย่านะ
เออไปไปไม่ไม่ขโมยมาไปนอนไปนอนไปไปนอนก่อนไปนอนก่อน
<chuckles>
เฮ้ยผม
ไม่เอาเดี๋ยวเนื้อหาย
ไปนอนไปนอน
ผมเจอของดีอยู่ผมเจอท่าเรืออะไรไม่รู้อะ
ไม่
ว้าว ที่อยู่ประมงคนก่อนว่า มีเตียงด้วยโอ้โหน่านอนจัด
เออขนนก เดี๋ยวนะใครทุบเตียงไปแล้วอะ
มันอันนั้นน่ะ
จอนเปล่า
ไม่ใช่
อะไรเข้าโหมดเฟนซี่แล้วก็ทำลายเตียงทิ้งอย่างเงี้ยหรอ
ไม่ใช่ <chuckles>
เตียงหายไปไหน
จอนคุณน่ะหิวเกินไปหรือเปล่าเมื่อกี้
คุณเซฟมาอยู่ อยู่ อยู่ใกล้ผมทำไม อย่านะ ผมว่าผมไม่ไหวแล้วว่ะทุกคน ผมขอโทษด้วย ผมจะไปหาที่ตายอย่างสงบ ผมปลงกับชีวิตแล้ว
ผมไปด้วยผมไปด้วย
เจอต่ำมา ผมขออะไรได้ไหม
อย่างนั้นคุณก็ยังอย่างนั้นคุณก็มีเนื้อคุณก็มีเนื้อใช่ไหมล่ะ
ครั้งสุดท้ายในชีวิต <laughs>
<laughs>
<laughs> มีคนที่เดินตามมาเพราะว่ารอเก็บศพนี่
ไม่ใช่สัก ไม่ใช่สักไม่ใช่สักกรรมนะครับเนี่ย
ผม ผมก่อนตายนะ
เฮ้ยคุณพูดอะไรครับไม่ได้ครับไม่ได้ครับ
<chuckles> ผมขอสุดท้าย ผมอยากโดน
<laughs>
<chuckles>
ครั้งสุดท้าย
ใช่ เฮ้ย ผมรักษา
ขวานส้นตีนเนี่ย
เฮ้ยผมเป็นหมอของที่นี่ได้ ผมรักษาแผลได้ทุกคน
ยังไงยังไง
รักษาให้ผมหน่อย
เดี๋ยว เดี๋ยว ๆ ผมหานี่ก่อน มันจะเป็นต้นเหลือง ๆ อะครับ
คุณรักษาตัวเองก่อนไหม
ผมรักษาตัวเองแล้ว ผมขอนอนนะ เฝ้า เฝ้าผมหน่อยได้ไหม ผมกลัว
ได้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 
ถ้าตอนนี้มีใครแตะผมคือผมตายเลยอะแต่ผื่นผมหายแล้วอะ
มันมียาไหมฮะเดี๋ยวหาให้แป๊บนึง
มัน มันจะเป็นใบ ใบไอ้นั่นครับ
ไปกัญชาละ
ใช่ ๆ ๆ ๆ
อย่างน้อย ตอนไปก็ตายอย่างสงบ
อุ้ยนกเยอะอะ
ไหนนกอยู่ตรงไหน? เดี๋ยวผมจะล่านกให้
เอ้า
แบบ
เอ้าตายผมโดนกับดักตัวเองตาย
เอา
ฉิบหายแล้ว
ผมบอกแล้วให้เอาออก
นั่นไงผมว่าแล้ว
<laughs>
ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจะกินเนื้อ
กูว่าแล้วมันต้องเกิดขึ้นสักวันหนึ่ง
อา
เฮ้ยได้ปลาแล้วได้ปลาแล้วได้ปลาแล้วทุกคน
เนี่ย
กี่ตัวครับ
ตัวเดียวคุณจอนไปเอามาอีกตัวหนึ่งเลย
รู้ไหม ไม่ใช่ มันเป็นปลาเทวดาครับเราเรา
เฮ้ยผมได้ปลามาแล้วทุกคนกินมากินปลากันเถอะเอามากินปลา
อาหารไม่พอถ้า ถ้าทุกคนหลับ
โอเค
กินปลาปลาบอมบาบัวนะปลา
เฮ้ย อ่า
อ่ะใครกินก็กินนะ
ผมเก็บมันขึ้นมาแล้ว
อ้าว แอบ แอบทำอะไรอะ?
แต่แบบแต่มันหยิบได้นะหยิบมือให้
มัน มัน มันหยิบได้นะครับ
<laughs> ข้ามประเทศตายไปเลยไง